สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถ ดั้มซิ่งครับ อ่ะ วันนี้บุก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 แคมป์อีกแล้วจานชู โอ้ โอ้ นี่แคมป์ลงครับปรับ ปรับที่ อ่ะ เออ ก็เท่าเดิมครับปรับน่าจะปรับไม่เสร็จวันนี้ พอเขาทำงานเวลาจะเอาแต่โอได้ทีนี้ เลิกแล้วห้าโมง
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงห้าโมง
โอ้ให้ใจ จอดนอนพักผ่อน
อ่ะ
ทำโมงชั่วโมง
โอ้ สบายใจเลยพ่อจอม เออสบายเลย หวานเลย มาตรฐานครับมาตรฐาน อ่า ดูปรับเรียบปรับเรียบ เออ เขาให้ไม่ให้ทำเดี๋ยวเขาทำกับข้าวฝุ่นมันเข้าบ้านรถพรุ่งนี้เช้าค่อยทำ สองโมง มันเอามันฝุ่นเข้าบ้านเขาทำทำกับคงกับข้าวไม่ได้
เอา
เออ
ต่อไปนี่นี่เจ้ามือพวกแทงกับเรื่องนี้แหละ
เออ ได้จบอีกบอกวันนี้
นาทีเจ้ามือบางวัน
เหรอ
ถ้าไม่มีใครไปเรียกถ้าไม่มาเองมาเองไม่เคยชนะใครเขาไปเรียกได้
อ่า
<laughs>
สุดยอดสุดยอด หก ประมาณหกโมงครับเสร็จแน่ ปรับยาวเลย ฝุ่นไหม แคมป์เลย พอรื้อแคมป์เสร็จก็ จะลุยเลยครับ อ่างานไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้ ต้องอพยพนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้